เอามาชมครับ หมูป่าอะคาเดมี่ เอาเลี้ยงบอลครับ เลี้ยงบอล อ้าว เลี้ยงมา เลี้ยงมาครับ เลี้ยงมา เออ เลี้ยงมา เลี้ยงมา มาเลย เดี๋ยว ชุด ชุด หมูป่าอะคาเดมี่ อ้าว ชุด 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 เลี้ยงเข้ามาครับ โอ้ เจอประตูแล้ว โอ้ ยังไม่ยิงครับ ยังไม่ยิง เลี้ยงกลับมาครับ โอ้ย เอาครับ จดจ้องอยู่ ตอนนี้ โอ้ เงินไหล
เหยียบลูก ครองลูกไปแล้ว
ครองลูกแล้วครับ ตอนนี้หมูป่าอะคาเดมี่ครองลูกไปแล้ว
ครองลูกไปแล้วครับ หมูป่า
เอา กัดแล้วบัด